เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ เกมเศรษฐีมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ครั้งนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจี้เครื่องรางนะครับ ครั้งนี้จี้เครื่องรางมาใหม่สองจี้เลยนะครับ ซึ่งรับสูงสุดถึงหกร้อยเพชรเลยนะครับ ก็คาร์ด S ได้หนึ่งร้อยเพชร S บวกได้สองร้อยนะครับ ก็ไม่ใช่เชิงเป็นจี้ใหม่เหมือนกัน จี้เนี้ยเป็นจี้เก่าครับ แต่การอัพความสามารถก็คืออัพเปอร์เซ็นต์ให้มันสูงขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าจี้ไหนที่มันอัพความสามารถขึ้นนะครับ สำหรับจี้อัพความสามารถขึ้นนะครับ ก็มีอยู่สองกันครับ จี้สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง อันนี้เป็นแบบ S นะครับ ตัว S หรือเรียกชื่อเต็มก็คือสุดยอดนะครับ สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง เมื่อสร้างแลนด์มาร์กจะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ค่าผ่านค่าผ่านทางจะเป็นคูณสองนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปเทียบกับตัวเก่าดีว่าตัวเก่ามันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ อืม เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ความมั่งคั่งอยู่ไหนเนี่ย บางทีจี้มันก็เยอะเกินเนาะนะครับ หาไม่ค่อยเจอ สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปหาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มาต่อกันเลย สรุปคือผมหาไม่เจอนะ เอาเป็นว่ามัน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทราบนะครับว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ พอดีผมหาไม่เจอนะครับ ไอ้ตัวไอ้สัญลักษณ์มั่งคั่งตัวเก่าผมหาไม่เจอไง เพราะว่าจี้มันเยอะจัดอะนะครับ ส่วนอีกจี้หนึ่งนะครับ ก็เป็นจี้อนุสรณ์แห่งราชวงศ์นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นแบบ S หรือเป็นแบบอะไรทั้ง อันนี้เป็นอนุสรณ์แห่งราชวงศ์แบบเพิ่มอัตราหรือที่เรียกว่าแบบ speed นะครับ ตามที่เรียกภาษาทั่วๆไปคือแบบ speed นะครับ สำหรับอันนี้ก็คือทุกก็คือเมื่อถึงพื้นที่ของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มค่าผ่านทางคูณสองนะครับ อันนี้อัตราอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอเทมจำเป็นสำหรับการชนะล้มละลายอัตราเพิ่มเมื่อไม่แสดงผล ที่จริงถ้าผมมามุมมองจริงๆนะ จี้เนี้ยผมว่ามันมันไม่ควรเพิ่มอัตราเลยนะ จริง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะอยู่แล้วอะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่สง ผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าจะเพิ่มอัตราทำไม เพราะว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ก็คือถ้ามันไม่แสดงผลเนี่ย มันจะเพิ่มอัตราไปนะครับ นี่นะครับ ก็มาพร้อมกันสอง จี้เลย เดี๋ยวเราลองไปเทียบกับหมอนตัวเก่าดิ เดี๋ยวตัวใหม่มันมันสตาร์ทอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ เดี๋ยวดูตัวเก่าดิ นี่ครับ ลองเอาไปเทียบแบบคริสตัลนะครับ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่าตัวแบบเพิ่มอัตราเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าคือ แปดสิบสาม นะครับ สำหรับวิธีหาทำยังไง วิธีหานะครับ ก็คือเพื่อนๆสังเกตเข้าไปที่รวมครับ เพื่อนๆจำอีเวนต์เมื่อคราวก่อนได้ไหมครับ อีเวนต์ที่ให้หาบินด่วนคริสตัลน่ะ นี่แหละครับ คล้ายๆกันเลย อันนี้คือเพื่อนๆต้องหาตัวปีก A นะครับ ไปรวมกับ จี เอ อะไรก็ได้ มันก็จะ random สุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า G นะครับ ห้า G นี้ก็จะประกอบไปด้วยอนุสรณ์ราชวงศ์แบบเพิ่มอัตรา แล้วก็สุดยอดสัญลักษณ์มั่งคั่งนะครับ แล้วก็เป็น ตาในอำเภอแบบติดปีกนะครับ ก็คือแบบติดปีกนั่นแหละนะครับ ส่วนอันต่อไปเป็นนาฬิกา P ตัว P นะครับ แล้วก็ เครื่องสร้างหลุมดำแบบคริสตัลนะครับ มีทั้งหมด ห้า G นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ ผมดองจี้ไว้หลายอันอยู่เหมือนกัน อย่างน้อยผมขอตัว ปีก A อะนะครับ โอ้โห ได้ A นะ แต่ไม่ได้ปีก ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดได้ปีกแล้วเนี่ย ชื่อมันจะขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้ต้องลองดู ไอ้ที่มันรับประกัน A บวกถึง S ขอข้ามไปก่อนแล้วกัน โอ้ ไม่ได้ ได้ A นะ แต่แต่ไม่ได้ตัววัตถุดิบเลยอะ มารับประกันคลาส S นี้เปิดไปเลยแล้วกันครับ อ่ะ หมดแล้ว ต่อไปก็มาเปิด ต้องใช้เพชรเปิดแล้วครับ ผมขอเปิดแค่ ที่จริงผมไม่อยากเอาเพชรเปิดเลยนะ เพราะว่าจี้พวกเนี้ย มันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมเลยอะจริง เพราะว่าจี้เนี้ย ส่วนใหญ่จี้เนี้ยคนจะไม่นิยมใช้กัน พวก สอง จี เนี้ย เพราะส่วนใหญ่ ถ้าคนที่เล่นเกมเศรษฐีเนี่ย คนส่วนใหญ่จะใช้เซตเกมจบไว เป็นเซตจบไวนะครับ ก็คือ เล่นเกมไว ก็คือใส่พวกโคง แล้วก็แท็กซี่นะ คือถ้าใส่ สอง จี เนี้ย คือมันจะเน้นจบไวไงนะครับ คือ สอง จี เนี้ย ส่วนใหญ่คนจะใช้ไม่ค่อยเยอะกันหรอกนะ G เนี้ย เอาเป็นว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ อ่ะ มาเปิดครับ โอ้โห มาตาแรกก็ไม่ได้แล้วนะ ตัวปีกอะ่ะ โอ้โห ปีกอะไรจะหายากขนาดนี้ โอ้โห สงสัยผมคงดวงซวยละ ปีกไม่ได้เลย โอ้โห ปีกไม่ได้ เนี่ยเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นชื่อขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับ ได้ปีก A ผมไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยชื่อไม่ขึ้นอ่ะ หืม อ่ะ เปิดให้หมดไปเลยแล้วกัน เพชรอ่ะ โอ้โห สรุปไม่ได้เลยครับ ปีก โอ้โห หมดหวังเลยครับ เออ จบ เพชรไม่มีแล้ว อ่ะ เรามาดูอย่างอื่นมั้งครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เอาปีกเนี่ยไปรวมเนี่ย ก็สามารถสะสมได้นะ นะครับ สะสมหนึ่งอันได้ห้าหมื่นทอง สามอันได้ตั๋วสุ่มจี้แสงสว่างนะครับ ห้าอันได้สุ่มจี้แสงแห่งเกียรติยศนะครับ เจ็ดอันได้วัตถุแห่งแสงสว่าง S นะครับ อีเวนต์เล่นก็ชนะ triple ไลน์โทได้ตั๋วสุ่ม G ข้างล่าง A ถึง S นะครับ นี่แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ขอเปิดอีกให้หมดไปเลยแล้วกันครับ โอ้ ได้หมวก คุ้มเต่านะครับ อ่ะ ก็ขอจบการรีวิวอีเวนต์ใหม่มาเท่านี้แล้วกัน ก็สรุปคือไม่ได้ปีกเลยครับ หมดไปสามร้อยเพชรไม่เจอปีกเลย โอ้โห เซ็งเลยจริงๆ ที่จริงผมตั้งใจว่าจะไม่เปิดหมดแล้วนะเพชรอะแต่ไหนๆก็ไหนๆก็เปิดให้หมดไปเลยแล้วกัน เพราะเพชรเดี๋ยวผมหาใหม่เอาก็ได้นะครับ อ่ะ ก็เผลอๆอีเวนต์เนี้ยผมอาจจะ อาจจะอาจจะข้ามเลยนะ เพราะว่าคงไม่ได้แล้ว เพราะยังไง G สอง G เนี้ยยังไงมันก็ไม่สำยังไงมันก็ไม่สำคัญอยู่แล้วไงนะครับ แต่ถ้าคนที่อยากจะทำเพื่อหาเพชรเนี่ย ก็ทำได้เลยนะครับ ก็ไม่มีใครห้ามนะครับ ก็เอาเอาเป็นว่าก็ไว้รีวิวไว้เท่านี้กันเนาะนะครับ ก็สวัสดีครับ